ตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านนะคะ ดูนะคะเนาะเหลินมีความสุขนะคะ กินอิ่มนอนหลับนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา <laughs> คึกใหญ่เลยนะคะ เมื่อวานเนาะค่ะเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะไปยัง แฟนคลับเป๊กผลิตโชคด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> คุณเป๊กผลิตโชคนะคะ ที่เมตตา ให้ต้นสับปะรดเนาะค่ะเนาะ ได้กันทั้งหมด ตัวละ หนึ่งร้อยต้นนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูนะคะเนาะเดี๋ยวมีความสุขมากๆเลยนะคะ ทั้งกินทั้งเล่นนะคะ เออ นั่น ได้ยานบ่ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เอาอึบอึบเอาหนึ่งสองสามก่อนเบอเร็ว เอาหนึ่งสองสามก่อน กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเหลินกับแม่แก้วตา มาโดยตลอดนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ กิจการงานรุ่งเรืองค่ะ รวยรวยเฮงเฮงค่ะขอ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝาก กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ